แบรนด์ออกมาพูดแล้วปมดราม่าจ้าวลู่ซือโดนเหยียดในมิลานแฟชั่นวิค สืบเนื่องจากกระแสข่าวนางเอกสาวชาวจีนชื่อดังจ้าวลู่ซือโดนเหยียดหลังไปร่วมงานมิลานแฟชั่นวิค สองพันยี่สิบสาม ล่าสุดทางแบรนด์เวอร์ซาเช่ได้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้แล้ว เรื่องเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาเมื่อจ้าวลู่ซือเข้าร่วมงานมิลานแฟชั่น สองพันยี่สิบสาม ในฐานะแขกคนสำคัญของแบรนด์เวอร์ซาเช่ โดยนางเอกสาวเดินทางไปชมงานแฟชั่นของแบรนด์ และยังถูกจัดให้นั่งข้างๆผู้บริหารระดับสูงของแบรนด์ และ ซี อี โอ ของเวอร์ซาเช่ก็ยังมารับเข้าร่วมงานด้วยตัวเอง ก่อนเข้าร่วมงานลู่ซือได้ไปยืนโพสท่าให้สื่อมวลชนถ่ายภาพ ท่ามกลางกล้องนับร้อยตัว กลับมีผู้หญิงในงานสองคนออกมาทำท่าทำทางแปลกๆอยู่ข้างหลังลู่ซือพวกเขาทำท่าชูสองนิ้ว ทำเสียยิ้มล้อเลียนอย่างสนุกสนาน จนในที่สุดผู้ช่วยของลู่ซือ ต้องเดินมาบังไม่ให้ภาพของพวกเธอปรากฏออกสื่อ มีแฟนคลับชาวไทยและชาวต่างชาติของน้อง ลู่ซือเห็นคลิปดังกล่าวแล้ววิเคราะห์ว่า นี้ไม่ใช่การเล่นตลกแบบคนหิวแสงอยากดังอยากออกกล้องแบบทันดาทันดาแต่มันคือการเหยียดคนเอเชีย ที่ไอดอลเอเชียมักโพสท่าทางน่ารักรักส่งมินิฮาร์ทชูสองนิ้วทำรูปหัวใจต่างๆ แต่สิ่งนี้กลับถูกเอาไปล้อเลียนแฟนคลับชาวไทยและต่างประเทศร่วมกันรีทวิตจนทวิตขึ้นเทรนด์ใน X ในที่สุดทาง account อีเวนต์ของแบรนด์เวอร์ซาเช่ก็ได้ทวิตตอบกลับใน X เมื่อวานนี้ ยี่สิบสี่ ว่า สิ่งที่ผู้หญิงสองคนนั้นทำมันไม่ถูกต้องเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ การทำตัวน่ารักๆของไอดอลเอเชียออกสื่อ มันเป็นเรื่องปกติในเอเชีย ยังบอกอีกว่าจะสนับสนุนอย่างจริงจังที่จะต่อต้านการล้อเลียนคนเอเชียเช่นนี้ และยังแสดงความเสียใจต่อน้องลู่ซือที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นในงานของแบรนด์ทางเวอร์ซาเช่ ยืนยันว่าผู้หญิงสองคนนี้ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของเวอร์ซาเช่และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับแบรนด์ทั้งสิ้น